Idea Today เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย เก้าสิบ ปีเฮเฟเล่เยอรมนี ลุ้นรับ Mercedes-Benz New E-Class พร้อมของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย
สวัสดีค่ะเข้ามาพบกับวีกีและรายการ Idea Today by h a f e l e ค่ะสำหรับวันนี้วีกี้อยู่ที่โรงแรม Centara grand พระตำหนักที่เมืองพัทยานะคะ เพื่อมาพบกับการตกแต่งและการออกแบบห้องที่สวยงามและน่าสนใจทีเดียวนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามวิกกี้มาเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ โรงแรม Centara grand พระตำหนักพัทยาแห่งนี้เป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาว ที่ตั้งอยู่ใกล้ชายหาดพระตำหนักเมืองพัทยา เมืองที่รองรับนักท่องเที่ยวมาจากทั่วทุกสารทิศ ขึ้นชื่อว่าโรงแรมระดับ high-end แล้วล่ะก็ การออกแบบตกแต่งจึงมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่นี่ก็เช่นกันครับ ด้วยความที่สถานที่ตั้งเป็นเมืองชายทะเล คอนเซปต์และแรงบันดาลใจในการออกแบบจึงมีเรื่องราวของท้องทะเลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และเมื่อเดินเข้ามาภายในบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมแล้ว ก็จะพบกับความสวยงามโอ่โถงในแบบ atrium style พร้อมกับโคมไฟแบบต่างๆ ที่เด่นๆก็เห็นจะเป็นโคมไฟแมงกะพรุนที่เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยก็ว่าได้ครับ
สวัสดีค่ะคุณวัสันต์
สวัสดีครับ
ค่ะโอ้โหพอวิกกี้เข้ามาแล้วเนี่ยอลังการมาก
อ่า
นะคะ ไม่ทราบว่าคอนเซปต์การออกแบบโรงแรมนี่คือเป็นยังไงบ้างคะคุณวสันต์
อ่า concept design เป็นโลกใต้ทะเล ซึ่งมีความหลากหลายของความงามในโลกใต้ทะเลเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ
เราก็ดึงเอาเส้นสายของฟอร์ม แสง ส
อืมี
มาบวกกับเอ่อเทคนิค ใหม่ๆนะฮะเพื่อให้
อืม
ได้คอนเซปต์ที่มันใกล้เคียงกับโลกใต้น้ำมากที่สุด
นอกจาก mood and tone แบบสีที่สวยงามอลังการอย่างเงี้ยส่วนตกแต่ง decoration หรือ lighting เนี่ยคุณวสันต์นี้เลือกยังไงคะ
เอ่อเรายังคงอิงที่ concept design นะครับของโลกใต้ทะเล
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ยังคงเอาเรื่องราวของชีวิตใต้ทะเล
อื
เข้ามาเล่นในเรื่องของ decoration
มค่ะ อื
เรื่องของ bubble ฟองอากาศต่างๆ
ม
ที่อยู่ใต้ทะเล
แล้วคะ
ใช่ อย่างที่ได้เห็นเนี่ยฮะ อย่างเช่นเอิ่มชุดนี้
ว้าว
ใช่ ชุดนี้ก็จะเป็นเรื่องของ bubble เรื่องของชีวิตใต้ท้องทะเล
ค่ะ
ปลาต่างๆ ที่มีอยู่ในใต้ท้องทะเลเนี่ย เราดึงเอา shape เอาฟอร์มต่างๆ
อ๋อ
ของชีวิตใต้ท้องทะเล
มาเป็น
มาเป็น
อ๋อมาเป็นฟอร์ม
decoration ใช
แล้วเห็น่ตรงล็อบบี้เห็นมีโคมไฟ สวยมากเลยตรง
อ่า อันนั้นเป็นกิมมิคของเซ็นทรัลพระตำหนักแกรนด์ใช่ครับเพราะว่า
ค่ะ อ๋อเหรอคะเป็นอะไรคะ
เอ่อแรงบันดาลใจแรกของเราเนี่ยเราเราเห็นแมงกะพรุน
อืม ค่ะโอ
ซึ่งซึ่ง
้
shape ของเขาเนี่ยจะ อ่อนหวาน พริ้ว เราก็เลยเอา shape ของฟอร์มของแมงกะพรุนเนี่ยแหละครับ มาเล่นเป็น decoration ใช
เป็น decoration โอ้โหแม้แต่มือจับตรง
่
entrance นี้เป็น
ใช่ครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมาจาก
อืม
โลกใต้ทะเล
นะคะ
ทั้งหมด
คุณผู้ชมคะเรื่องราวของ Centara grand พระตำหนักยังไม่หมดแค่นี้นะคะบิกกี้และคุณวสันต์เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องการออกแบบตกแต่งห้องพักของที่นี่ละค่ะสำหรับวันนี้รายการของ
อืม
Ideas Today by h e f e l e หมดลงแล้วนะคะพบกันครั้งหน้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลาหกโมงห้าสิบห้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้และคุณวสันต์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ